สวัสดีค่ะ พบกับ FOSS4Work ทาง YouTube FOSS4Change และ Tech Trans Thai Video นะคะ วันนี้เราจะมาสอนลง Rust และ Cargo สำหรับเขียนโปรแกรมภาษา Rust บน Fedora Linux ด้วย KDE Advanced Text Editor หรือ Kate กันค่ะ เริ่มจากเราไปที่ตัว Fedora Developer Website ตรงนี้นะคะ เขาก็ได้ระบุเบื้องต้นมาแล้วว่าเราสามารถใช้คำสั่ง sudo dnf install rust cargo ตรงนี้ได้เลย ดังนั้นเราก็จะ copy paste ลงใน terminal ของเรากันค่ะ แต่แน่นอนว่าเราจะไม่หยุดแค่นี้ ถ้าเราไปดู section ต่อๆไปเราจะเห็นว่าเขาจะแนะนำถึงเครื่องมือในการ format โค้ดอย่างตัว rustfmt นี้ด้วย ดังนั้นเราก็จะใส่ไปด้วยเลยค่ะ เพิ่มไป rustfmt และแน่นอนค่ะว่าการเอาไปใช้ร่วมกับ IDE อื่นๆ ต่างๆ เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะ based on ตัว Rust Analyzer ดังนั้นเราก็จะติดตั้งตัว Rust Analyzer เพิ่มเติมลงไปด้วยเลยค่ะ Rust Analyzer ตามนี้เลยค่ะ เราก็จะกด Enter นะคะ รอมันดาวน์โหลดสักครู่ค่ะ ตรงนี้มันก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปสร้างโปรเจกต์กันค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะปิด Terminal อันนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดอันใหม่ในพื้นที่ที่เราจะสร้างโปรเจกต์กันค่ะ ตรงนี้ก็คือโฟลเดอร์ Document ของเราที่เราจะสร้างโปรเจกต์กัน เราก็จะ Open Terminal ตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะมารันคำสั่งหนึ่งก็คือ cargo new แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ เพราะว่าเราจะสร้างโปรเจกต์กัน สมมติว่าโปรเจกต์ใหม่ตัวนี้ที่เราต้องการสร้างนะคะ มันชื่อว่า my project เราก็จะพิมพ์ไปว่า my_project ถ้ามันเป็น 2 คำ เราก็จะคั่นมันด้วย underscore ตาม convention ของ Rust นะคะ cargo new my project เสร็จปุ๊บ กด enter เราก็จะเห็นว่ามันสร้างขึ้นมาแบบนี้ให้ ต่อไปเราก็จะไป open folder ตัวนี้ขึ้นมากันค่ะ เราจะใช้ Kate ที่เราได้ติดตั้งไว้แล้ว open folder นี้ขึ้นมาเลย โดยการคลิกขวาแล้วไปที่ open folder with Kate มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไปตรง source code แล้วไปที่ main.rs กัน ตรงข้างล่างซ้ายไปดูที่ output เราก็จะเห็นว่ามีตัว LSP server start ขึ้นมานะคะ เรามาลองใช้กันดูดีกว่าว่ามันทำงานถูกต้องไหม เช่นเราต้องการใส่เพิ่มไปอีกบรรทัดหนึ่ง เราอยากลองพิมพ์ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาโครขึ้นมา auto complete แบบนี้ให้เลยนะคะ ลองใส่อะไรสักหน่อย ในขณะเดียวกันตรงนี้เป็นส่วนของ auto complete มันทำงานถูกต้องแล้ว ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันของการตรวจสอบ error ในจุดต่างๆกันหน่อยดีกว่า เช่น ตรงนี้มันมีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจ ซึ่งก็เป็นของมาโคร ถ้าเราเอามันออกนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น อย่างตรงนี้พอเราเอาออกใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าบรรทัดนี้มันถูกไฮไลท์เป็นสีแดงขึ้นมา ไปดูตรง diagnostic เราก็จะเห็นว่ามันเริ่มบอกแล้วตรงนี้คาดหวังว่าเป็นฟังก์ชันนะ เจอมาโคร ใช้เครื่องหมายตกใจเพื่อให้เรียกใช้มาโคร ก็คือขึ้น error ต่างๆ ออกมาให้เราแบบนี้นั่นเอง ก็ถือว่าตัว error detection ตรงนี้ทำงานถูกต้องแล้วนะคะ ก็ auto complete ทำงานแล้ว error detection ตรงนี้ทำงานแล้ว ต่อไปเราไปลองรันกันดีกว่าว่าเราจะรันมันยังไง ซึ่งวิธีรันโปรเจกต์ของเราตัวนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือตรงปุ่ม Terminal ตรงนี้กดไปมันจะมี Terminal ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราลองอันนี้กันดีกว่า Cargo run มันก็จะออกมาแบบนี้ ก็ถือว่าโปรเจกต์ของเรา compile และ run อย่างถูกต้องแล้วนะคะ เอาเป็นว่าการติดตั้งและลองเขียน Rust บน Fedora Linux ด้วย Kate Editor ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทาง YouTube FOSS4Change และ Tech Trans Thai Video อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ